สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวอัปเดตรถสวย เป็นสไตล์ PPV 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้อัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาในนามของรีวิวรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A นะครับ เป็นค่าย Isuzu นั่นก็คือเจ้า Isuzu MU-X 3.0 นะครับ เป็นตัวออโต้ขับ 2 รถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์หลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลย นี่ครับ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายครับ ปี 2016.17 นะครับโฉมนี้ก็ได้ความสปอร์ตลงตัวนะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้ว ลายสปอร์ตนะครับ เป็น two-tone ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับ ราวหลังคาด้านบนตัวรับสัญญาณ shark fin ครีบฉลาม บันไดข้างเป็นดำเทาสวยงามครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคันนะครับเพื่อนๆ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง เอาไว้ใช้งานราคาประหยัดราคาย่อมเยานะครับ ต้องคันนี้เลยครับ และได้เครื่อง 3,000 ดีเซล ออโต้ขับ 2 ด้วยนะครับ เป็นตัว 3.0 DDI DVD ออโต้ขับ 2 นะครับ ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,360,000 กว่าบาทสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวนี้โฉมนี้และปีนี้นะครับ ปี 16 คันนี้ได้ 16.17 นะครับ เปิดตัวป้ายแดงก็ตามที่แจ้งเลย 1,360,000 กว่าบาท วันนี้นะครับ ราคาพิเศษเลย เหลือเพียงแค่ 685,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จาก1.3 ล้านนะครับ เหลือ 685,000 บาท นี่ครับโฉมหน้าตาของเขานะครับ ก็จะมาพร้อมกระจังหน้าคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา ไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟ Daytime LED ที่อยู่คู่กับไฟตัดหมอกนะครับกันชนหน้าตัดด้วยคิ้วที่เป็นคิ้วสีเทา โลโก้โครเมียม Isuzu นะครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงิน โอ้โห สวยงาม คันนี้น่าใช้งานมาก ๆ เลยนะครับ Isuzu MU-X ล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับร่องเป็นสีเทาปัดเงา 18 นิ้ว ดิสเบรกให้มา 4 ล้อหน้าหลังเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวยมากครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้กระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะ ระหว่างที่รีวิวก็จะมีเสียงฝนเสียงลมแทรกมาบ้างนะครับผมพยายามจะพูดดัง ๆ นะฮะให้กลบเสียงฝนนะครับคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะฮะคุณผู้ชม ที่กรุงเทพมีนบุรีตกทุกวันเลยช่วงเย็นๆนะครับ เย็นๆบ่ายๆนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะฮะใครดูรีวิวนี้แล้วชอบใจอย่างไรก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเหลี่ยมสันประตูเดิมไม่มีตกไม่มีย้อยมือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็น keyless smart entry นะครับผมรถสวยโครงสร้างเดิมครับ นี่ครับเอาไปใช้งานสำหรับครอบครัวได้อย่างสบายใจมีการันตีนะครับโครงสร้างเดิมการันตีเลขไมล์แล้วก็ warranty ทางร้านอีก3เดือน90วันรับประกันเครื่องเกียร์อีก1ปี 35,000 โลแถมฟรีบริการดูแลฉุกเฉิน24ชั่วโมงให้อีก1ปีนะครับคันนี้คุ้มๆนี่ครับไฟท้ายเดิมๆ diffusion ด้านท้ายก็เป็นสีเทาเหมือนกันกันชนหน้าเลยนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะครับเส้นคิ้วโครเมียมบริเวณฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้โครเมียมเดิมนะครับคุณผู้ชม กระจกบานหลังเป็นตัวไล่ฝ้ามาพร้อมไฟเบรกดวงที่3เป็น LED นะครับแล้วก็ตัวรับสัญญาณด้านบนก็เป็น shark fin นะครับครีบฉลาม นี่ครับกระจกโค้ดเดิมโรงงาน นะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงาน คันนี้สวยมากครับสภาพสวยใสเลยสำหรับ Isuzu MU-X คันนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจ รีบทักทายเข้ามานะครับเหมือนเดิมครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจากราคา 1,360,000 กว่าบาทเหลือ 685,000 บาทเท่านั้นนะครับได้เครื่องดีเซล 3.0 หรือเครื่อง 3,000 DDI DVD Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับรถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งแบรนด์หลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับ Isuzu MU-X เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูด้านหลังกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม กล้องมองหลังมีให้นะครับคันนี้ ด้านในนะครับโฉมปี 2016 ก็ได้บอดี้ภายในที่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับคุณผู้ชม เบาะหนังดำแล้วก็ได้พรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ พรมกระดุมเรียบร้อยเลยสามารถพับได้นะครับ พับราบไปได้เลยทั้ง2แถวแถวที่2และแถวที่3นะครับเพิ่มสเปซในการเก็บของหรือว่าขนของได้ด้วยนะครับสามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้เวลาต้องการใช้งานนะครับคุณผู้ชม เวลาต้องการเก็บของหรือว่าขนของก็สามารถพับราบไปได้เลยนะครับ มีจอเพดานให้นะครับระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับก็เหมาะรถครอบครัว มากๆเลยนะครับ เป็นสไตล์ Family นะครับรถครอบครัว7ที่นั่งที่ได้รับความนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ และราคาจับต้องได้ครับ น็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับฝาท้ายไม่เคยมีการถอด ตะเข็บเดิมร่องเดิมๆนะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับรถมือสองคัดคุณภาพจากต้นยูสคาร์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีถอดนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับลูกค้าหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกวิ่งเข้าขึ้นลงบ่อยๆนะครับสามารถ จองนะครับเข้าบัญชีบริษัทแล้วก็แจ้งสลิปการจองนะครับแล้วเตรียมเอกสารการจัดไฟแนนซ์ไว้ได้เลยนะครับมีบริการเจ้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลย อนุมัติรับรถนะครับสามารถ นะครับส่งรถสไลด์ได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับรายละเอียดเพิ่มเติมแค่ ขอแค่ทักไลน์เข้ามานะครับผมพูดคุยกันก่อนนะครับ นี่ครับเฟรมเดิมๆนะครับฝาท้ายโครงสร้างเดิมๆน่าใช้งานมากๆเลยครับรุ่นนี้ นะครับตรงนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับเป็นแบบปิดเปิดแบบแม่เหล็กนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยงาม นะครับกับกล่องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับได้พรมกระดุม นะครับมีขอเกี่ยว นะครับต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับซ้ายขวา ที่เก็บเรื่องของตัวคู่มือการใช้งานคู่มือการใช้รถตัวแม่แรงนะครับแม่แรงแล้วก็ตัว ถุงเครื่องมือนะครับถุงเครื่องมือนี่ครับไม่ใช่คู่มือนะเป็นถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับที่ติดกับรถมานะครับอุปกรณ์พื้นฐานนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงช่องฝั่งขวานะครับ สามารถเปิดปิดได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับดูด้านท้ายไปแล้วนะครับไม่เป็นหัวน็อต เม็ดอาร์คตะเข็บซีลนะครับ โครงสร้างฝาท้ายเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับ นี่ครับ ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับเป็นเชื้อเพลิงดีเซล นะครับเหลี่ยมสันประตูช่องไฟต่างๆเดิมนะครับไม่มีตกไม่มีย้อยล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับคุณผู้ชม ล้อแม็กเป็น two-tone นะฮะร่องเทาปัดเงาแม็ก18 นิ้วโทษทีครับรุ่นนี้จะเป็นแม็ก17นะครับปี16นะฮะถ้ารุ่นปี18จะเป็นแม็ก18นะครับ อันนี้ปี16นะครับแม็ก17 นิ้วนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับแก้ไขข้อมูลนะครับ แม็ก17 นิ้วนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานบันไดข้างจะเป็นพื้นดำตัดด้วยขอบคิ้วสีเทา นะครับเหมือนตัวสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลัง นะครับสีเดียวกัน นี่ครับมือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์อยู่ครบเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีกับตัวเลยนะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วย นะครับ นี่ครับวนให้ดูรอบคันกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกโฉมปี 16 จะอยู่คู่กันแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าให้มาเป็นเลนโปรเจคเตอร์นะครับคิ้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยงามโลโก้เป็นโครเมียม ได้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับคุณผู้ชม เครื่อง 3,000 ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ นะครับผ่อนค่างวดสบายๆเริ่มต้นที่ประมาณ 12,000 13,000 ฟรีดาวน์นะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยครับ 12,000 13,000 นี่ครับถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็คุ้มค่าเรื่องของราคามากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะครับโทรศัพท์เข้าสักครู่นะครับ มากันต่อนะครับเมื่อสักครู่ลูกค้านัดจะเข้ามารถพรุ่งนี้นะครับเอาตัว Civic FK มา turn กับ Honda CRV นะครับตัว Gen 5 มาต่อกันที่ Isuzu MU-X คันนี้กันต่อเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยๆนะครับกุญแจก็จะเป็น keyless Smart Entry แบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับ ถือว่าน่าใช้สำหรับตัว Isuzu MU-X รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าท่านใด ที่สนใจนะครับแนะนำให้ สอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราดูภายใน กันต่อเลยครับ นี่ครับ ภายในคันนี้นะครับโอ้โหภายในสวยนะครับปี 2016 จะได้ภายในที่เป็นเบาะหนังสีดำและได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ1ตัวแล้วก็มี scuff plate เป็นไฟนะครับ แบบนี้ครับ MU-X แบบนี้นะครับโฉมปี 2016 สวยๆเลย พวงมาลัย multifunction นะครับผมมี cruise control ให้ครบเลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีโหมด Off Idling ให้มี Traction Control ให้นะครับคุณผู้ชมรถสวยเลย เกียร์ออโต้นะครับแบบ Lineartronic 6 speed Air Auto นะครับผมคันนี้ใส่จอ Android มาให้นะครับคุณผู้ชมกระจกมองหลัง แบบตัดแสงแล้วก็ได้เป็นตัวกล้องนะครับบันทึกหน้ารถด้วยจากโรงงานเดิมๆเลย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ1ตัว จอเพดานมีให้นะครับนี่ครับจอเพดานมีให้ คันนี้ใส่ลมยางไนโตรเจนนะครับแล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะครับ มาตรวัดลมยางต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ mark สี QC น็อตกาบประตูเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับ น็อตกาบประตูเดิมๆสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้แผงประตูสีดำนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับแล้วก็มีคิ้วที่เป็นสีดำเงาแบบนี้สวยๆ นี่ครับบุหนังมาให้ด้วยนะครับโค้ดเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานตะเข็บ อยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมตะเข็บเดิม รถสวยการันตีโครงสร้างอีกหนึ่งคันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับดูเม็ดอาร์คกันเลยครับ สวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าเราคัดสรรรถคุณภาพเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ การันตีไมล์แท้นะครับแล้วก็โครงสร้างเดิม มี warranty หลังการขายให้อีกด้วยนะครับ scuff plate มีไฟนะครับทั้ง4นะครับ นี่ครับ4ประตูนะครับ มีไฟสวยๆไฟสีน้ำเงินแบบนี้ ได้พรมกระดุมนะครับพรมกระดุมมาให้นะครับเข้าชุดมาให้ทั้งคัน เบาะหนังสีดำสวยๆ นะครับหัวเบาะสามารถปรับยืดได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ราวหรือแอร์เพดานไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับมีปุ่มควบคุมเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มตัวพัดลม นะครับ นี่ครับแล้วก็มีจอเพดานนะครับมีตัว tweeter ลำโพงแบบ Dynamic Surround ซ้ายขวา ให้การฟังเสียงแบบ Surround รอบคันนะครับ ดูหนังฟังเพลง เรียกว่ารถครอบครัวจริงๆครับคันนี้ เบาะ3แถว 7 ที่นั่งนะครับเป็นเบาะหนังดำนะครับ ตะเข็บซีลเดิมเม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตะเข็บซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างนะครับ 685,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคา 1,360,000 กว่าบาท คันนี้คุ้มมากๆเลยครับเพื่อนๆใครสนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ เรียกว่ารถสวยมากนะครับ ตัวลำโพงนะครับนี่ครับเป็นของ Kenwood นะครับลำโพง Kenwood นะครับคุณผู้ชม ตัว safety หรือตัวล็อกเด็กต่างๆนะครับตัวนิรภัยอยู่ครบเลยนะครับ ไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ เหลี่ยมสันช่องไฟเดิมนะครับคุณผู้ชมฝั่งซ้ายนี่ครับตัว scuff plate ก็จะมีไฟเรืองแสงสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวย ภายในเรียบร้อยสวยงามครับเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังดำ ตะเข็บเม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานก็ดึงได้หมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับตะเข็บเดิมร่องเดิมซีลเดิม นะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อภายในก็สวยพร้อมใช้งานเลย ก่อนส่งมอบเราจะมีการเปลี่ยนของเหลวให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เฟืองท้ายนะครับ นี่ครับสวยๆมือจับเป็นโครเมียมนะครับคุณผู้ชม เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ1ตัวนะครับ scuff plate ไฟเรืองแสงมีทุกบานนะครับคุณผู้ชม แล้วก็พรมกระดุมใส่มาให้ครบเลย รถสวยนะครับพร้อมใช้งานเพียง 685,000 นะครับ ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,360,000 กว่าบาท นะครับใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รถสวยเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโครงสร้างเดิมนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะครับมาทดลองขับกันได้เลยที่เสรีไทย 64 นะครับมีนบุรีกรุงเทพเปิดทำการทุกวัน นะครับ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถนะครับดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตร สำหรับเจ้า ISUZU MU-X 3.0 DVD Auto ขับ 2 2016.17 สวยๆครับสีบอล นะครับราคาเพียง 800,000 กว่าบาทนะครับจากราคา ปกติออกใหม่ 1,360,000นะครับเหลือ 800,000 กว่าบาท โทษทีครับเหลือ 600,000 กว่าบาทครับคันนี้ 685,000 บาทนะครับเหลือ 600,000 กว่าบาทคุ้มครับ นะครับจากราคา 1,360,000 กว่าบาทเหลือ 600,000 กว่าบาทนะครับคุ้มเลย ลองมาสตาร์ทรถดูกันหน่อยครับคุณผู้ชม เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ดีปกตินะครับ ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งซ้ายพวงมาลัยนะครับ เหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลย นี่ครับ เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ เสียงดังฟังเพราะนะครับผม นี่ครับ ลดเสียงหน่อยนะครับ นี่ครับ เลขไมล์วิ่งไป เช็คศูนย์เดิมไมล์เดิมนะครับ 150,000 กว่าโลนะครับ 150,000 กว่าโล รถใหญ่ ปี 16 นะฮะถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เกียร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่กล้องนะครับ บริเวณกระจกมองหลังจะมีฝั่งซ้ายเป็นกล้องนะครับ นี่ครับเป็นจอตรงนี้กล้องหน้ารถนะครับ นี่เลนกล้องนะครับ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ไฟส่องสว่างด้านใน สี warm นะครับ แล้วก็เบาะต่างๆ สวยนะครับ พร้อมใช้งานเลยสภาพดีภายในสวยเลี่ยมสะอาดสะอ้าน นะครับ ภายในสวยเลี่ยมดีมากเลย ใส่จอ Android มาให้แล้วนะครับ พวงมาลัย multifunction ผิวพรรณดีนะครับ cruise control ปุ่มกดต่างๆนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ 1 บานนะครับคุณผู้ชม ที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกตินะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เกียร์ออโต้นะครับ กล้องมองหลัง นะครับ นี่ครับ กล้องมองหลัง ภาพสวยคมชัด นี่ฮะ กล้องหน้ารถติดตั้งเดิมมาจากโรงงานนะครับ ของเดิมโรงงานที่ใส่แว่นตาไฟส่องเก๋งนะครับ เป็นสี warm สีส้มๆแบบนี้นะครับ ตัวบังแดดมีกระจกให้นะครับ ตัวสติกเกอร์คำเตือน Information ต่างๆ ก็ของเดิมอยู่ครบเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นบานเรียบๆสำหรับฝั่งคนขับ มีที่เสียบเอกสารเสียบนามบัตรตรงนี้ด้วย นะครับ เก๊ะมี 2 ตอนนะครับคุณผู้ชมตอนบน เดี๋ยวเปิดแสงสว่างเข้ามาหน่อยนะครับนี่ครับ ตอนบนนะครับนี่ครับตอนบน มีที่เสียบ power outlet ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ 12 วัตต์ 12 โวลต์นะครับเป็น DC 12 โวลต์สามารถเสียบชาร์จได้ ส่วนตอนล่างนะจะเป็นที่เก็บ คู่มือการใช้งาน แล้วก็เอกสารต่างๆ book service ต่างๆ อยู่ครบเลยนี่ครับคุณผู้ชม คู่มือการใช้งาน book service อยู่ครบหนาๆเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับ แล้วก็เก๊ะนะครับตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้รุ่นเดิมๆมันจะเปิดยากนิดนึงครับคุณผู้ชมต้องแตะแบบว่า ต้องแบบพอดีอะนะฮะตรงนี้นะ ขออนุญาตนิดนึง นี่ครับ เก๊ะนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับตรงนี้สปริงน่าจะเสียนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมใส่สปริงให้สำหรับตัวเก๊ะนะครับ แอร์ออโต้นะครับเป็นดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมคอนโซลสวย ผิวพรรณดีมากนะครับนี่ครับคอนโซลสวยเลยนะครับบริเวณกรอบช่องแอร์ก็จะเป็นดำเงาแบบนี้นะครับ คอนโซลไม่มีรอยคราบกาว ไม่มีรอยแตกนะฮะ สวยเลยนะครับคอนโซลสวยนี่ครับไฟฉุกเฉิน นี่ครับแอร์เย็น นะครับแอร์เย็นเครื่องเงียบนะครับเครื่อง 3,000 แต่ว่า ภายในห้องโดยสารเงียบมากเลยผมลองเบิ้ลเครื่องดูนะ นี่ฮะ นี่ครับคุณผู้ชม ถือว่าเครื่องดีเลยเครื่องฟิตนะครับคุณผู้ชมคันนี้ นี่ครับ เบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับมีจอเพดานนะครับเปลี่ยนตัวจอให้ใหม่ด้วย นะครับไปใส่เป็นจอ Android ให้นะครับคุณผู้ชม 600,000 กว่าบาทคุ้มมากครับคันนี้จากราคา1.3 ล้านกว่าบาท เหลือ 600,000 กว่าบาทนะครับถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานนะครับร่องหลังคา เดิมๆเลยนะครับเหลือทำความสะอาดสปาภายในภายนอกเพิ่มเติมก่อนส่งมอบ นี่ครับรถสวย คัดคุณภาพเกรด A นะครับเบาะไฟฟ้า6ทิศทางนะฮะ ลื่นไหลดี smooth นะครับ เบาะไฟฟ้า6ทิศทางลื่นไหล smooth นะครับคุณผู้ชม สวยงามเลยคันนี้ ได้เครื่อง 3,000 ด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาอยู่เลย ขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆนะครับเครื่อง 3,000 เอาอยู่นะฮะระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับคุณผู้ชมมีตัว Dynamic Surround Tweeter ลำโพงซ้ายขวา ข้างๆจอนะครับจอเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องเล่นที่เป็นจอ Android ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะจอเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับจอใช้งานปกติเลย นะฮะลิงก์กับจอหน้านะครับเหมือนกันนะครับ ใส่จอ Android ให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงบลูทูธได้เลยนะครับ นี่ครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับจอขนาดใหญ่ ใส่จอ Android ให้ด้วยนะครับลิงก์กับจอหน้าแถมยังมีกล้อง นะครับหน้ารถติดตั้งเดิมมาจากโรงงานด้วยคันนี้พร้อมใช้งานเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับ รถสวยแล้วก็ได้ยางปี 2024 ด้วย4เส้นเลยครับนี่ครับ ยางปี 2024 4 เส้นโอ้โหคันนี้เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจนะได้ยางใหม่ 2024 4 เส้นนะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับคุณผู้ชมรถสวย นี่ครับรถสวยคัดคุณภาพเกรด A Isuzu MU-X 3.0 DVD Auto ขับ 2 2016 ได้จดปี 2017 ด้วย ราคาเหลือ 600,000 กว่าบาทคุ้มครับคันนี้ นะฮะย้ำนะครับราคาเหลือ 600,000 กว่าบาท สภาพภายนอกภายในสวยกริบเลยนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนะ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง 1.9 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับคุณผู้ชม ในเครื่อง 3,000 ขับ 2 ค่อนข้างหายากนะ เครื่อง 3,000 ออโต้ขับ 2 นะครับคุณผู้ชมคันนี้ ค่อนข้างหายากเลยครับเพื่อนๆใครสนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะ แอดไลน์เข้ามาได้หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ สนใจรีบด่วนนะครับสนใจรีบด่วนนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ ID ไลน์แล้วก็ลิงก์ไลน์มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถคลิกเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ สวยมากครับ มีไฟ daytime อยู่ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม ไฟ daytime อยู่คู่กับไฟตัดหมอกเลย เครื่อง 3,000 นะคันนี้โอ้โหคุ้มนะเครื่อง 3,000 ได้เครื่อง 3,000 ดีเซลด้วยครับคันนี้ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูกันหน่อยแล้วเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ภายในสวยเนียบมากๆเลยภายในยังเลี่ยมอยู่เลยดูเพดานนะฮะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะเบาะไม่มีขาดเบาะยังใหม่ภายในใหม่คอนโซลต่างๆยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมคันนี้ สวยนะน่าใช้งานราคา 600,000 กว่าบาทคุ้มครับ ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ 12,000 13,000 นะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับมีเครดิตก็จัดฟรีดาวน์ได้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับสีส้มแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกสีส้ม นะครับไฟ daytime LED เวลาเราเปิดไฟหน้าไฟ daytime จะดับนะครับ นี่ครับไฟติดครบหมดนะครับคุณผู้ชม 3.0 นะครับเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าให้ดูกันหน่อย 3.0 DVD Auto ขับ 2 2016 ตัวนี้น่าใช้ครับหายาก เครื่อง 3,000 ด้วย นะครับเครื่อง 3,000 ขับ 2 ราคาเหลือ 600,000 กว่าบาทคุ้มมากๆเลย จากราคา 1.3 ล้าน นะครับราคาออกใหม่ป้ายแดง 1,360,000 กว่าบาทตอนนี้เหลือ 600,000 กว่าบาท เปิดให้ดูกันเลยโอ้โหเครื่องสวย นะครับเนี่ยให้ดูเครื่องยนต์กันเลยครับ เครื่องสวยครับเครื่องเดินเรียบเลยนะฮะเครื่อง 3,000 เครื่องสวย ภายใน body สวยครับเครื่องสวยเลยนะครับคานหน้าเดิม ครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับหม้อหนงหม้อน้ำยังสวยยังใสอยู่เลย นี่ครับหม้อน้ำสวยใสเลย mark สี QC ยังอยู่ครบหมดเลย นะครับเครื่องเป็น 3.0 DDI นะครับคุณผู้ชม เครื่อง 3,000 ดีเซล เกียร์ออโต้ขับ 2 นี่ครับเพจเดิมโรงงานแน่นอน 100% แผ่นเพจนะครับไม่มีงัดดอกรีเวทของ ISUZU ต้องเป็นดอกรีเวทสีดำนะครับนี่มี mark สี QC อยู่ครบเลย นี่ครับเครื่องสวย แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องยนต์เดินเรียบแผ่นกันความร้อนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอยู่ครบเลย นะครับสติกเกอร์โอ้โหอยู่ครบเพียบนะฮะ ขอบยางเส้นตรงต่างๆนะครับเครื่องสวยเลยคันนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A อยากได้ ISUZU MU-X 3.0 DVD Auto ขับ 2 2016 จด 17 ในราคา 600,000 กว่าบาท คันนี้ไปใช้งานสภาพภายนอกภายในเนี้ยบเลย มี warranty หลังการขายโครงสร้างเดิม รับประกันโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ รับประกันเลขไมล์ นะครับ มี warranty หลังการขายให้อีก 3 เดือน 90 วัน รับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 35,000 โล ดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี นะครับเป็นถังน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ใหม่นะครับยางปีใหม่ด้วย 2024 4 เส้นเลยนะครับในราคา 600,000 กว่าบาทเอง ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆใครสนใจคันนี้นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามานะครับวันนี้มาอัปเดต รีวิวรถสวยๆให้นะครับ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคมนะฮะ ช่วงเปิดเทอมแล้วนะครับช่วงนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งเอาไว้ใช้งานส่งลูกไปโรงเรียนออกต่างจังหวัดไปแบบ Family Day กับครอบครัวคันนี้ตอบโจทย์เลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยใครที่กำลังหาอยู่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งถ้าสนใจคันนี้ถูกใจคันนี้นะครับ add ไลน์โอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ หากกรณีจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับทางร้านคืนมัดจำให้เต็ม 100% นะครับไม่มีการยึดมัดจำลูกค้านะครับคุณผู้ชม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผมสวัสดีครับ